สวัสดีค่ะเพชร คุณนอนเลย <laughs> โอ้ย เป็นตาสะออนแท้เนาะแม่ค้าข่อยจะได้หูมานอนเว้น <laughs> ตอนกลางคืนไม่ได้นอนค่ะแม่ <laughs> นอนดึกขายผลไม้นอนดึกค่ะแม่จ๋าวันนี้ขอนอนงีบสักหน่อย <laughs> ตื่น ตื่นขึ้นมา ตื่นขึ้นมาเดี๋ยวมารับออเดอร์จากแม่แม่นะคะแม่ <laughs> เมตตาหนูแน่ค่ะแม่จ๋าหนูนอนรอแล้วค่ะแม่ นอนได้ เพชรพักสักยิบ <laughs> ขอพักสักยิบตื่นขึ้นมาเดี๋ยว มารอรับออเดอร์จากแม่แม่ค่ะแม่ ผลไม้เลยเต็มตะกร้าเลยค่ะแม่จ๋า เข้ามาแล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์ให้น้องด้วยนะคะ <laughs> หนึ่งแชร์หนึ่งไลค์ก็ดีใจค่ะแม่จ๋าแม่ค้านอนรอผลไม้จ้า <laughs> สวัสดีค่ะคุณแม่